วันนี้อ้อมจะชวนมาอ่านออกเสียงเกี่ยวกับยานพาหนะ ที่อ้อมได้ลงรูปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เผื่อบางท่านที่ต้องการรับชมการออกเสียง ว่าจริงๆแล้วการออกเสียงเนี่ยเป็นประมาณไหน ก่อนอื่นอ้อมต้องขอออกตัวก่อนนะคะว่าอ้อมไม่ใช่ครูสอนภาษาค่ะ แต่อ้อมพออ่านออกเขียนได้ เลยคิดว่าอยากจะแบ่งปันค่ะ การออกเสียงของอ้อมไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าอ้อมเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ไม่ได้โตที่ประเทศฟินแลนด์โดยกำเนิด เพียงแต่อ้อมอาศัยอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์มากกว่าที่ประเทศไทย ก็แค่นั้นเองค่ะ อาจมีบางครั้งที่ผิดพลาดบ้าง แต่อ้อมจะพยายามพลาดให้น้อยที่สุดค่ะ การอ่านออกเสียงของอ้อมจะค่อยๆแยกพยางค์ออกทีละคำก่อนนะคะ เพื่อให้ง่ายในการอ่านและออกเสียง พอคล่องแล้วเราก็ค่อยรวบคำเอา จะทำให้ออกเสียงได้ชัดขึ้น และเร็วขึ้นในแบบเจ้าของภาษาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกคือคำว่า กุลกุเนวดซึ่งแปลว่า ยานพาหนะค่ะ อ่านทีละพยางค์ก็จะอ่านว่า กุลกุเนวด อีกทีนะคะ กุลกุเนวดค่ะ ถ้าอ่านเร็วๆก็คือ กุลกุเนวด อ่านเร็วๆอีกทีนะคะ กุลกุเนวด คำต่อไปให้สังเกตการออกเสียงสระนะคะ ถ้าสระตัวเดียวจะออกเสียงสั้นลงค่ะ อย่างเช่นคำว่ารถ รถก็คือ auto จะไม่อ่านว่า auto หรือว่า auto นะคะ คนฟินจะออกเสียงว่า auto auto ค่อยๆฝึกไปนะคะ มาดูคำต่อไปค่ะ คำต่อไปนะคะก็คือคำว่า bussi ซึ่งแปลว่ารถบัสนะคะ มาอ่านเป็นพยางค์กันก่อนนะคะ อ่านเป็นพยางค์ก็คือ bussi bussi อ่านเร็วๆก็คือ bussi bussi นะคะ คำต่อไปนะคะก็คือรถตู้ค่ะ หรือว่าแวนค่ะ ถ้าอ่านเร็วๆก็จะเป็นคำว่า pakettiauto pakettiauto ประเดี๋ยวมาอ่านเป็นพยางค์นะคะ pakettiauto pakettiauto อ่านเร็วๆอีกทีค่ะ pakettiauto pakettiauto คำต่อไปคำนี้ง่ายมากค่ะคำว่า juna ซึ่งแปลว่ารถไฟค่ะ juna juna อ่านเร็วๆก็ juna juna แปลว่ารถไฟค่ะ คำต่อไปค่ะ เป็นรถรางนะคะ จะอ่านว่า raitiovaunu มาอ่านเป็นพยางค์กันค่ะ ไรติโอวานู ไรติโอวานุ อ่านเร็วๆกันนะคะ ไรติโอวานุ ไรติโอวานุ คำต่อไปค่ะคือคำว่า จักรยานค่ะ จักรยานภาษาฟินนิชจะเรียกว่า polkupyörä เดี๋ยวมาอ่านคำเป็นพยางค์กันนะคะ polkupyörä polkupyörä อ่านเร็วกันนะคะ polkupyörä polkupyörä คำต่อไปคือคำว่ามอเตอร์ไซค์ค่ะหรือว่าจักรยานยนต์นะคะ ภาษาฟินก็จะเรียกว่า moottoripyörä เดี๋ยวมาอ่านเป็นพยางค์กันค่ะ moottoripyörä moottoripyörä อ่านเร็วๆกันนะคะ moottoripyörä moottoripyörä คำต่อไปค่ะ คือคำว่า kickboard นะคะ kickboard ภาษาฟินก็จะเรียกว่า potkulauta ค่ะ เดี๋ยวมาอ่านเป็นพยางค์กันนะคะ potkulauta potkulauta ทีนี้มาอ่านเร็วๆกันค่ะ potkulauta potkulauta kickboard ค่ะ คำต่อไปนะคะเป็นคิกบอร์ดไฟฟ้านะคะจะอ่านว่า sähköpotkulauta เดี๋ยวมาอ่านช้าๆกันค่ะ sähköpotkulauta sähköpotkulauta คำนี้ก็อ่านออกเสียงอาจจะประมาณว่ายากสักหน่อยนะคะ ต้องออกเสียงหอหีบด้วยค่ะ sähköpotkulauta มาอ่านเร็วๆกันเลยค่ะ sähköpotkulauta sähköpotkulauta คิกบอร์ดไฟฟ้าค่ะ ต่อไปเป็นคำว่าเรือค่ะ เรือก็มีหลากหลายประเภทเหมือนกันนะคะ แต่วันนี้ก็จะเป็นเรือธรรมดาก่อนค่ะ คำว่าเรือนะคะก็คือคำว่า vene ซึ่งคำนี้ก็จะอ่านง่ายมากเลยค่ะถ้าอ่านเป็นพยางค์ก็ vene vene ถ้าอ่านเร็วๆก็คือ vene vene เป็นเรือค่ะ ต่อไปมาดูเรือพายค่ะคำว่าเรือพายเนี่ยจะอ่านว่า soutuvene soutuvene คำพูดในภาษาฟินนะคะคำนำหน้าเนี่ยจะกระชากให้สั้นลงนะคะอย่างเช่นคำนี้ก็เหมือนกันนะคะ soutuvene อ่านเป็นพยางค์ก็จะได้คำว่า soutuvene Soutuvene ทีนี้มาอ่านเร็วๆกันเลยนะคะ Soutuvene Soutuvene แปลว่าเรือพายค่ะ คำต่อไปนะคะก็เป็นคำที่ง่ายมากเลยค่ะ จะอ่านว่าเรือเป็นเรือใหญ่ๆ อย่างเช่นเรือวีกิ้งไลน์เนี่ยก็คือ laiva หรือว่าเรือซิเลียไลน์นี้ก็คือ laiva มาอ่านสั้นๆกันนะคะก็คือ laiva laiva อ่านเร็วๆก็คือ laiva laiva เรือขนาดใหญ่ค่ะคำต่อไปนะคะเป็นคำว่าเฮลิคอปเตอร์ค่ะ ซึ่งภาษาฟินเนี่ยจะเรียกว่า helikopteri เดี๋ยวมาอ่านเป็นพยางค์กันนะคะ เฮลิคอปเตรี เฮลิคอปเตรี มาอ่านเร็วๆกันนะคะ Helikopteri Helikopteri แปลว่าเฮลิคอปเตอร์ค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าเครื่องบินค่ะ ภาษาฟินจะเรียกว่า lentokone Lentokone เดี๋ยวมาอ่านช้าๆกันนะคะ Lentokone Lentokone อ่านเร็วๆก็ lentokone Lentokone แปลว่าเครื่องบินค่ะ คำต่อไปนะคะคือคำว่าดิ่งพสุธาหรือว่ากระโดดร่มค่ะ ในภาษาฟินจะเรียกว่า laskuvarjohyppy มาอ่านช้าๆกันนะคะ Laskuvarjohyppy Laskuvarjohyppy มาอ่านเร็วๆกันนะคะ Laskuvarjohyppy Laskuvarjohyppy คือการดิ่งพสุธาหรือว่าการกระโดดร่มค่ะ ครั้งนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะเบิร์นก่อน ไว้เจอกันคราวหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยจ้า